แล้วก็เป็นที่มรดกตกทอดด้วยไงลุงก็อยากจะไว้ให้ลูกให้หลานไงไอ้ตอนนี้บอกให้มันบอกไม่เอาเนี่ย มันเป็นเหมือนกับที่ดินตายแล้วนะทำอะไรก็ไม่ได้แล้วเนี่ยดูดิปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นแล้ว
เมื่อที่ดินมรดกตกทอดต้องกลายเป็นที่ดินที่ทำประโยชน์อะไรไม่ได้ คงไม่ต้องอธิบายความรู้สึกของลุงเทียบสมานมิตร เจ้าของที่ดินซึ่งอยู่ติดกับโรงงานขยะวินโพรเสส ยางพาราบนที่ดิน สามสิบ ไร่ ที่เขาหวังจะเป็นรายได้เลี้ยงครอบครัวไปอีกสัก ยี่สิบ ปี เริ่มให้น้ำยางน้อยลง และทยอยล้มตายตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หลังได้รับผลกระทบจากสารพิษและสารเคมีที่รั่วไหลเข้าพื้นที่ ทำให้ดินมีสภาพเป็นกรด แม้จะฟ้องศาลจนชนะคดี แต่จนถึงวันนี้ก็ยังไม่เคยได้รับเงินเยียวยา และเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัด สิ่งที่กลัวมาตลอดก็เกิดขึ้น ช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน เมื่อเกิดเหตุไฟไหม้โกดังที่ติดกับที่ดินของลุงเทียบ
ข้างล่างเป็นสารแดงเลยดินออกในน้ำออกแดงเลย แสดงว่า ทั้งแปลงอ่ะมันเสียหายร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ลุงมันก็ยกพูดไม่ออกนะ ฟ้องก็ดีชนะแล้วก็ ก็ยังไม่ได้ตังค์ดี โอกาสได้แทบไม่มีเลย ตั้งแต่โรงงานเข้ามาก็เริ่มมีกลิ่นมีอะไรก็
ค่ะ
นอนไม่ได้แล้วเพราะว่าช่วงหลังๆมันจะเหม็นหนักไง
อืม
ช่วงสามสี่ปีที่แล้วหนักเบิดตุ้มตุ้มตุ้ม
ค่ะ เสียงระเบิดอย่างงั้นเลย
ระเบิดขึ้นถังขึ้นเลยนะ
โอ้โฮ
สามสี่สิบเมตรขึ้นไปบนฟ้าเนี่ย ไอ้ครั้งนี้มันไม่มาเนี่ยโหถ้า
โอ้
มีเนี่ยมันเป็นกำแพงคอนกรีตอย่างนี้ไงมันบังไว้หมด
ค่ะ อืม
นี่ก็ตีพังไปหมดแล้ว
อืม
มันก็ระเบิดมาทางนี้มันจะขึ้นหลังคาทำอะไรไม่ถูกนะ
ค่ะ
นึกได้อย่างเดียวน้ำน้ำก็เอากระรถไปเอาถังพันลิตรขึ้นแล้วก็เอาน้ำใส่
อืม
มากลัวไฟไปแม่บ้านลงไง
เข้าสู่สัปดาห์ที่สาม แม้ไฟจะดับไปแล้ว แต่สิ่งที่ชาวบ้านกังวลที่สุดหลังไฟไหม้ คือยังพบควันในโรงงาน โดยเฉพาะเมื่อฝนตก ชาวบ้านกังวลว่าจะทำปฏิกิริยากับอลูมิเนียมดรอส ทำให้เกิดฝุ่นควันและกลิ่นที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ
เพราะว่า
ซึ่งตอนเนี้ยสามารถพูดได้เลยว่ามันเป็นโรงงานนรกโดยแท้จริง มันทำอะไรไว้กับพวกเราบ้าง ให้พวกเราเห็นว่าเนี่ยมันมันหมกมันมันมันมีการหมกสารเคมีแต่ละตัว รวมกันอยู่เนี่ย แล้วมีเหตุการณ์แบบเนี้ยมันระเบิดขึ้นมาอย่างเงี้ย มัน มันอยากจะสะท้อนให้สังคมรู้ว่า ทำไมเขานำมาไว้ได้ทำไมหน่วยงานรัฐถึงปล่อยปละละเลยให้ให้มันมากมายขนาดนี้ ทั้งที่ชาวบ้านอ่ะ คัดค้านกันมาเป็นสิบปีแล้ว ชาวบ้านร้องเรียนกันมาเป็นสิบปีแล้ว แต่ทำไมไม่มีการ ขนย้ายหรือว่าเอาไปกำจัดบำบัดให้ถูกต้อง
โรงเรียนนะคะคืออีกจุดหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะ ซึ่งโรงเรียนเนี่ยอยู่ไกลออกมาจากบริเวณโรงงานเนี่ยไม่ถึง หนึ่ง กิโลเมตรนะคะ แล้วก็บริเวณด้านข้างของโรงเรียนค่ะเป็นคูน้ำซึ่งน้ำเนี่ยก็ไหลมาจากแหล่งเดียวกันกับร่องน้ำของทางโรงงานอีกด้วยเช่นกันค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพาทุกคนค่ะไปพูดคุยกับคุณครูค่ะ ที่เขาจะต้องคอยมาดูแลว่าการที่เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้หรือว่าการมีโรงงานแบบนี้อยู่ในพื้นที่เนี่ยส่งผลกระทบกับเด็กๆแล้วก็โรงเรียนยังไงบ้างไปกันค่ะ
หลังสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้น โรงเรียนวัดหนองพะวาได้ประกาศเลื่อนเปิดเทอม จากวันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้ออกไปก่อน เพราะกังวลเรื่องความปลอดภัยของครูและนักเรียน
ในในอย่างน้อยคือทั้งตอนนี้โรงเรียนได้รับผลกระทบทั้งน้ำและอากาศเต็มๆเลยค่ะ ปกติเราก็ลำบากเรื่องน้ำอยู่แล้ว นี่มาเรื่องกลิ่นเรื่องอากาศถามว่าเรามองไม่เห็นอากาศเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นเด็กๆสูดลมหายใจเข้าไปทุกวัน มันก็เหมือนการ สะสมสะสมก๊าซพิษเข้าไปในร่างกายทุกวันนะคะ มันก็ ไม่อยากจะให้เกิดกับเด็กน้อยนะคะ เพราะว่าน้องก็ยังอายุน้อยๆกันสูดดมทุกวันสะสมไปร่างกายก็เพาะเชื้อโรค เพาะโรคไปทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ
ขณะที่ชาวบ้านหลายคนที่อพยพย้ายออกจากหมู่บ้าน นับตั้งแต่วันเกิดเหตุ ก็ยังไม่สามารถกลับมานอนที่บ้านได้ ต้องอาศัยนอนบ้านญาติ บางก็เช่าห้องพัก
เนี่ย
บางคนที่ทำอาชีพเกษตรและท่องเที่ยว ต้องขาดรายได้ เพราะกลิ่นสารเคมียังคละคลุ้ง
ก็ณวันเนี้ย วันนี้ผมต้องปิดปิดบ้านหนีเพราะว่าอยู่ไม่ได้ตอนเนี้ยมันเหม็นมากพอฝนตกมา เมื่อเช้าเนี่ย หมอกควัน กองอลูมิเนียมที่เขาบอกเนี่ย มันปะทุขึ้นมาแล้วก็กลิ่นเหม็นฉุนมาก เข้าบ้านไม่ได้เลย ตอนนี้ต้องปิดร้านค้า แล้วก็ไม่รู้ว่าจะจะหายเหม็นเมื่อไหร่จะได้กลับเข้าบ้านเมื่อไหร่ต้องเอาไป ไปเช่าเช่าบ้านเขาอยู่เช่าโรงแรมอยู่นอนคืนละสี่ร้อยห้าสิบบาท
ป้าเพียรมาได้ไหมป้าเพียรก็ต้องบอกว่ามาไม่ได้เพราะว่ามันเป็นผิดเดี๋ยวหลานหลานลูกๆของคุณจะเป็นอันตราย ป้าก็เลยไม่รับ
แล้วมีคนที่มาแล้วเขาแบบรับกลิ่นไม่ได้แล้วเขากลับ
มี
ยังไง
มาถึงมาบอกเขาว่า มันได้กลิ่นอะไรอะป้าเพียรบอกว่ากลิ่นโรงงานเขาบอกว่าผมไปเลยนะไม่ลงนะ ทำไมคุณไม่บอก
แม้จะทวงถามถึงแนวทางการแก้ปัญหาผลกระทบของโรงงานแห่งนี้มาอย่างต่อเนื่อง นับแต่มีความพยายามขอใบอนุญาตเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มาจนถึงเกิดเหตุเพลิงไหม้ล่าสุด แต่ขณะนี้ท่ามกลางความกังวลจากผลกระทบที่เกิดขึ้น จนชาวบ้านยังไม่สามารถใช้ชีวิตตามปกติได้ ขณะที่แผนการเยียวยาของภาครัฐก็ยังไร้ความชัดเจน สิ่งที่คนหนองพะวาต้องการเร่งด่วนเวลานี้ จึงขอเพียงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ด้วยการเร่งนำสารเคมีทั้งหมดออกจากพื้นที่ ออนอุสาพรหมออส ไทย พี บี เอส รายงาน